ศึกสายเลือด ทายาทมรดกหมื่นล้าน บ้านวงชวลิตกุล
แต่งเอกสารมาหลอก เบิกเงินกันออกไปอย่างสนุกสนาน สร้างบ่อปลาคาร์ฟราคาเหยียบล้าน ซื้อปลาตัว ละหมื่น มาเบิก อ่างอาบน้ำใบละ200,000
นี่คือคำอธิบายของนางปราณีวงศ์ชวลิตกุล ที่ออกมาชี้แจงถึงความขัดแย้งเกี่ยวกับมรดกนับหมื่นล้านบาท เรื่องนี้เริ่มต้นที่นายกิตติ นายจักริน นายสมรัตน์ วงศ์ชวลิตกุล ทายาทคนที่2 3 และ 4 ของบ้านวงศ์ชวลิตกุล ได้ออกมาแถลงขอความเป็นธรรม รวมทั้งให้ตรวจสอบพฤติกรรมของคนในครอบครัวจากความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างเกี่ยวกับมรดกที่ยกให้กับพี่ชายคนโตเพียงคนเดียว ขณะที่ทั้ง3คนถูกตัดออกจากกองมรดกหลังจากผู้เป็นพ่อเสียชีวิต
ในลักษณะที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ทายาทน้อย2คนครับนายกิติวงศ์ชิดกุลและนายจักรินทร์วงศ์ชิดกุลนะครับ
ข้อมูลจากฝ่ายลูกชาย3คนและทนายความระบุว่าพินัยกรรมฉบับนี้ถูกจัดทำในปี 2562 โดยผู้มอบมรดกก่อนที่จะเสียชีวิตในปี 2566 ปลายปี 2563 แพทย์วินิจฉัยว่าผู้มอบมรดกเจ้าของทรัพย์สินมูลค่านับหมื่นล้านบาทป่วยด้วยโรคสมองเสื่อมถึงขั้นจำลูกไม่ได้ พวกเขาจึงเชื่อว่าผู้เป็นพ่อไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆได้นอกจากนี้ยังสงสัยเกี่ยวกับลายนิ้วมือและลายมือชื่อของผู้มอบมรดกที่ใช้ในการโอนกรรมสิทธิ์และลงนามในเอกสารต่างๆ เช่น การเปลี่ยนชื่อเจ้าของสถาบันการศึกษาและการโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดิน เรื่องนี้ทำให้ผู้เป็นแม่ต้องออกมาชี้แจงและยอมรับว่าตัดลูกชายทั้ง3คนออกจากกองมรดกจริง
เรานึกไม่ถึงว่าเสาสี่ต้นมันจะผุพัง โดยมีปลวกคือบรรดาสะใภ้ ของทั้งสามคนมารวมกันกัดกิน จนไม่มีสมองที่จะแยกแยะสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดได้ ดังนั้นแม้จะเหลือเสาเพียงต้นเดียว ก็ยังมั่นใจว่าจะประคับประคองให้กิจการที่มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของดิฉันและอาจารย์มุก วงศ์ชวลิตกุลอยู่รอดปลอดภัย
ขณะเดียวกัน นางปราณียืนยันว่าแพทย์ไม่ได้ระบุว่าสามีของเธอเป็นอัลไซเมอร์ มีเพียงอาการหลงหลงลืมลืมตามวัยเท่านั้น พร้อมกับยืนยันว่าเอกสารทั้งหมดเป็นลายเซ็นของสามี ไม่มีการปลอมแปลงตามที่ถูกกล่าวหา ทางด้านลูกชายคนโตของบ้านวงชวลิตกุล ได้ออกมาบอกว่าเรื่องนี้คุยกันแล้วทั้งครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องพินัยกรรม กรณีมรดกทั้งหมดจะมีการแบ่งปันสัดส่วนให้น้องทั้งนี้ยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุด และเรื่องนี้ต้องคุยกันเพื่อหาจุดตกลงให้ได้
ผมก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ขออนุญาตพูดอย่างนี้ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ ถ้ามีโอกาสที่ได้คุยกันเย็นนี้ก็คงได้ทำให้ดีขึ้น
ฝ่ายน้องชาย3คนระบุถึงกรณีนี้ว่าถ้าพี่ชายจะมาพูดคุยก็พร้อมเจรจาและกล่าวอีกว่าไม่โกรธแม่ที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อว่าพวกเขารวมถึงภรรยาแต่ยังยืนยันเดินหน้าทวงความยุติธรรมต่อไปปมขัดแย้งมรดกหมื่นล้านครั้งนี้จะจบลงอย่างไรเรายังคงต้องติดตามกันต่อ